คุณเคยสงสัยไหมว่า เสือกับสิงโตถ้าต่อสู้กันจริงใครจะชนะ ในวิดีโอนี้เราจะตอบคำถามนี้กัน เริ่มต้นด้วยความแข็งแกร่งของเสือ เสือหนักถึง 300 กิโลกรัม และมีความยาวเกือบ 3 เมตร กรงเล็บของมันคมและยาว ต่อไปคือสิงโต สิงโตอาจจะน้อยกว่าน้ำหนักเพียง 250 กิโลกรัม แต่มีพลังโจมตีที่ไม่ธรรมดา ที่เด็ดของสิงโตคือการทำงานเป็นทีม สิงโตชอบล่าเป็นกลุ่ม ในทางกลับกันเสือจะล่าเดี่ยว ถ้าต่อสู้กันจริงผลการต่อสู้อาจยังคงไม่แน่นอน เพราะทั้งคู่มีข้อได้เปรียบคนละแบบ ดังนั้นใครจะชนะนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ถ้าเจอในป่าอาจเป็นเสือ แต่ถ้าเจอในที่โล่งอาจเป็นสิงโต ท้ายสุดนี้แล้วคุณล่ะคิดว่าใครจะชนะ ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจและติดตามเพื่อชมคลิปอื่นๆ